บรัสเลสนะครับ มอเตอร์ ห้าร้อย วัตต์ ขนาด ยี่สิบสี่ โวลต์ ชนิดต่อกับแผงโซลาร์เซลล์ ต่อตรงได้เลยนะครับ หนึ่งถึงสอง แผง นะครับ ตอนนี้เรามาทดสอบนะครับที่แผงโซลาร์เซลล์ สองแผงนะครับ ตอนบ่ายสี่โมงเย็นแดดอ่อนๆนะครับ เรามาจะดูพลังน้ำของเขานะครับ ว่าตอนบ่ายสี่โมงใช้สองแผงเนี่ย มอเตอร์ ห้าร้อย วัตต์จะได้น้ำประมาณไหนนะครับ ใช้สายยางนะครับ ตอนนี้ใช้สายยางสองนิ้ว นะครับ เพื่อจะมาดูการสูบน้ำนะครับ ว่าล่ะ ประมาณไหนจุ่มได้เลยนะครับ จุ่มน้ำได้เลย นี่คือท่อน้ำสองนิ้วนะครับ กับปั๊มบรัสเลสห้าร้อย วัตต์ ยี่สิบสี่ โวลต์ ต่อตรงกับแผงโซลาร์เซลล์ตอนบ่ายสี่โมงเย็น แดดอ่อนๆก็ได้น้ำแบบเต็มๆนะครับ ราคาก็โปรโมชั่นกันไปเลยครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รวมส่งเก็บเงินปลายทาง ท่านใดสนใจก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้เลยครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ได้สินค้าคุณภาพของชาโน่ไปเลย สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ